สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ อยู่กับคุณโมนายเย็นบุตรนะคะ ดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับของทางเครือ Nation Multimedia Group ของเราครับ เพราะว่ามีการจัดงานใหญ่ขึ้นที่โรงแรม เอส สามสิบเอ็ด ซึ่งงานนี้นะครับใช้ชื่องานเต็มๆว่า Nation Media Landscape สองพันสิบสาม ก็จะเป็นงานที่ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าสื่อในเครือ Nation ของเราเนี่ยจะมีการปรับเนื้อปรับตัวอย่างไรเพื่อรับกับภูมิทัศน์สื่อใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทิศทางของการปรับตัวของสื่อในยุคที่ New Media นั้นร้อนแรงนะคะ
อืม
เนชั่นของเราในเครือก็ตอนนี้มีการรุกโซเชียลทีวีอย่างเต็มรูปแบบนะคะก็จะมีการขึ้นเวทีพูดถึงประเด็นนี้รวมไปถึงเรื่องของ
ครับ
Convergence New Room ด้วยนะคะ ที่ผู้บริหารจะมีการแสดงวิสัยทัศน์หลายต่อหลายแง่มุมในช่วงบ่ายนี้นะคะ ก็ต้องจับตาดูเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงกำหนดการเนี่ยเราจะมีการถ่ายทอดสดกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณห้าโมงเย็นคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทาง Nation Channel ของเรา
ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีบรรยากาศสดๆมาฝากกันนะครับจากโรงแรม เอส สามสิบเอ็ด นะครับว่าภายในงานจะมีอะไรที่รอคุณผู้ชมอยู่บ้างท่านไหนอาจจะไม่ได้ไปร่วมงานก็สามารถติดตามชมได้ที่บ้านเลยนะครับติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้พาไปดูบรรยากาศสดๆที่โรงแรม เอส สามสิบเอ็ด นะครับคุณพัฒน์กับคุณวุฒินันท์รออยู่แล้วนะครับคุณพัฒน์คุณวุฒินันท์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ต้อนรับนะคะเข้าสู่งานวันนี้นะคะเรามีงานพิเศษก็คือ Nation Media Landscape สองพันสิบสาม ค่ะ วันนี้เราสองคนอยู่ที่ไหนกันคะคุณวิทินันคะ
อยู่ที่โรงแรม เอส สามสิบเอ็ด นะครับ บนถนนอโศกครับผม
ใช่แล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะคะบรรยากาศเริ่มจะคึกคักแล้วตั้งแต่ช่วงสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
ฮะ
เริ่มจะมีคนใน Nation Group ของเรารวมถึงเอเจนซี่ต่างๆนะคะที่เดินทางเข้ามาร่วมในงาน วันนี้แน่นอนนะคะ อย่างชื่อของงานที่บอกไปก็คือ Nation Media Landscape สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ขออภัยนะคะ ก็จะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าภูมิทัศน์สื่อนะคะซึ่งภูมิทัศน์ภูมิทัศน์สื่อที่ว่านี้นะคะ
อืม
ก็หมายถึงว่าในปีหน้าภูมิทัศน์สื่อการเปลี่ยนแปลงของสื่อในทุกๆอย่างทุกๆมิติเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราไม่สามารถจะคาดเดาได้เลยนะคะ แต่ว่าคนของ Nation ในเครือ Nation Group ทุกๆคนก็พร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะ
แน่นอนครับว่าการปรับตัวต่างๆนะครับ Nation Group เองนะฮะมีการปรับตัวการที่จะรับมือกับสื่อออนไลน์ที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงแบบทุกวินาทีเลยนะครับแน่นอนว่าวันนี้นะครับเราจะมีการนำเสนอสิ่งแปลกใหม่ในที่เรียกว่า
ใช่ค่ะ
Nation Landscape หรือว่าภูมิทัศน์ของสื่อเครือ Nation นะครับที่จะ
ค่ะ
เกาะติดและก็ให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับในงานนี้ครับคุณพัฒน์ครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายให้กับเอเจนซี่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ได้ ติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนของนิทรรศการใช่ไหมฮะซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
Nation เองก็มีตัวย่อไว้เยอะแยะมากเลยนะครับซึ่งแพลตฟอร์มต่างๆที่ในเครือ Nation เองเนี่ยครับนำมาโชว์และก็แสดงศักยภาพในวันนี้พูดถึงความพร้อมของสื่อใหม่ที่จะปรากฏขึ้นในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายโมงจนถึงช่วงค่ำเลยครับงานนี้จะเริ่มเปิดขึ้นแล้วก็เปิดตัวโดยมีกูรูผู้เชี่ยวชาญต่างๆมากมายแน่นอนครับว่าต้องหนีไม่พ้นคุณ
สุทธิชัยหยุ่นนั่นเองนะคะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ
ครับ
ก็จะมีงานเสวนาโดยมีกูรูสื่อเนี่ยแหละค่ะ แนวหน้าของเมืองไทย คุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ ขึ้นมาพูดในหัวข้อที่มีชื่อว่า Roadmap สื่อหลอมรวมเครือเนชั่น สองพันสิบสาม นะคะ มาดูกันว่าทุกๆสื่อในเครือของเนชั่นจะเกิดการหลอมรวม เกิดการผนึกกำลังรวมตัวกันได้อย่างไรนะคะ
ครับผมและก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมพูดคุยไปกับงานนี้กับเรานะครับวันนี้ Nation เองนะฮะถ่ายทอดสดผ่านทั้งกรุงเทพธุรกิจทีวี Nation Channel นะครับโดยสามารถที่จะพิมพ์
ค่ะ
Twitter ข้อความต่างๆที่คุณผู้ชมต้องการที่จะให้มาโผล่ขึ้นบนหน้าจอนะครับแล้วติดแท็กนะครับแฮชแท็กคือคำว่า
ใช่ค่ะ
Nation Media นะครับคือตัว sharp นะครับอยู่ข้างหน้าแล้วคำว่า Nation Media เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถเห็นข้อความที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วครับ
ใช่ค่ะ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ บนมือของดิฉัน แล้วก็คุณวุฒินันท์ที่ติดตัว N อยู่เนี่ย หมายความว่ายังไง ตัว N ตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นหลักๆหัวใจหลักๆของงานงานนี้เลยก็ว่าได้
อืม
เขาเรียกกันว่าเป็น power of N นั่นเอง power of N ย่อมาจากอะไรนะคะ ย่อมาจาก innovation ก็คือนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
อืม
ต่อไปก็คือ niche หรือว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆของเรานั่นเองนะคะ ส่วนตัวต่อไป nimbleness หรือว่าความว่องไว ก็คือทุกๆสื่อในเครือของ Nation นะคะ จะมีการนำเสนอข่าวนำเสนอความรู้แต่ละอย่างด้วยความว่องไว ต่อไปคือ novelty ก็คือของแปลกใหม่ก็คือทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
เราจะมีการนำเสนอไปให้คุณผู้ชมโดยเร็วนะคะ และอันสุดท้าย next big thing ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่ใหญ่โตในภายหน้าในอนาคตของเรานั่นเองค่ะ
อืม ครับและแน่นอนนะครับว่าทั้งวันนี้เลยนะฮะเราจะมีการนำเสนอสิ่งนี้นำให้กับคุณผู้ชมตลอดนะครับในช่วงทั้งข่าวกลางวันนะครับอย่างเก็บตกกลางเก็บตกในช่วงภาคเที่ยงนะครับแล้วก็เก็บตกค่ำนะครับเราจนถึงช่วงช่วงค่ำนี้เองก็จะมีไฮไลท์ผมและคุณพัฒน์เองก็จะนำเสนอภาพรวมทั้งหมดในงานที่มีการเสวนาและพูดคุยกันกับระดับเอเจนซี่นะฮะมาพูดคุยและนำเสนอให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และในงานงานนี้อย่างที่คุณวุฒินันท์และก็ดิฉันได้บอกไปแล้วนะคะว่า มีหลากหลายให้ต้องติดตามนะคะ เพราะว่าใน Nation ของเราไม่ได้มีเพียงแค่ Nation ที วี เท่านั้น เรายังมีสื่อในเครืออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิตยสารก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะสื่อสื่อสิ่งพิมพ์รายวัน
ครับ
สื่อสิ่งพิมพ์รายสัปดาห์ หรือว่านิตยสารรายสัปดาห์ของทาง Nation เองก็มีเหมือนกัน แล้วก็มี Nation ที วี มี Broadcast นะคะ สื่อที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ ก็คือ Nation ที วี คมชัดลึก ที วี ก็จะมีการเปิดตัวด้วยเพราะว่าก็จะเป็นสื่อใหม่ในเครือของ
อืม
Nation นั่นเองนะคะ รวมถึงกรุงเทพธุรกิจทีวีที่เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นาน และยังมีสื่อในเรื่องของดิจิทัลด้วย
ครับ
และเราจะได้มาดูกันนะคะว่าสื่อดิจิทัลของ Nation Group นั้นมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีการเข้าถึงกลุ่มผู้ติดตามหรือว่ากลุ่มผู้ชมเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
อืม
เดี๋ยวเราจะรายงานส่งไปให้คุณผู้ชมได้ฟังในทุกๆช่วงนะคะ ที่จะมีการเกาะติดในเรื่องของ Nation Media Landscape สองพันสิบสาม ตลอดวันวันนี้ค่ะ
ครับ และนี่เองนะครับก็คือภาพรวมทั้งหมดในช่วงเช้าของวันนี้ที่โรงแรม
ค่ะ
เอส สามสิบเอ็ด กับงาน Nation Media Landscape สองพันสิบสาม ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณพัฒและคุณวุฒินันท์นะครับอย่างที่คุณพัฒคุณวุฒินันท์บอกก็คือวันนี้อย่าลืมนะครับว่าติดแท็ก
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
Nation Media เข้ามาบางท่านอาจจะเล่าประสบการณ์ก็ได้ว่าท่านเนี่ยเคยรับสื่อของทาง Nation มายังไงยุคแรกๆก็อาจจะเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษของ The Nation
ค่ะ
จากนั้นก็มาดูทีวีช่อง Nation Channel แล้วก็เปลี่ยนมาดูเว็บไซต์ทั้งคมชัดลึก Nation Channel กรุงเทพธุรกิจรวมถึงการใช้ Twitter แล้วก็ Facebook ของนักข่าวในเครือ Nation ก็ได้
รวมไปถึงการเสนอความคิดเห็นด้วยนะคะว่าอยากจะให้สื่อในเครือเนชั่นนั้นอยู่ในยุค
อืม
News Media อย่างไร
ครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกับเราผ่านช่องทางนี้ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้การติดต่อสื่อสารนั้นเรียกได้ว่าง่ายขึ้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถคุยกับดิฉัน คุยกับคุณโมนายผ่าน Twitter ได้ด้วย
ช่วยกันจัดรายการแล้วก็ช่วยกันจัดงานนี้นะฮะ
ค่ะ
Nation Media Landscape สองพันสิบสาม นะครับ
แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมีการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทาง Nation Channel นะคะ ในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงประมาณ ห้าโมงนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะ เรียนเชิญติดตามชมด้วยนะคะ